เลือกตัวนี้เข้ามาเอาจุดเด่นของเขาเลยคืออะไรครับพี่
ก็ความ smooth ทั้งตัวครับ
ครับผมผมก็ว่างั้นฮะ
เป็นวัวที่มีกล้ามเนื้อทั้งตัว
ครับผม
ครับ ตั้งแต่คอมาไหล่
ครับ ครับ
มาถึงลำตัวมาถึงสะโพกเนี่ย สมบูรณ์ครับ
ตัวนี้ก็คือนำเข้าใช่ไหมพี่
ไม่ครับ ลูกเกิดที่นี่
โอ้นี่เป็นลูกที่บรีดในฟาร์มนะพี่น้องครับโอ้โห
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ผมถามตรงๆเลยพี่อย่าโกรธผมนะ
ครับ
วัวฟาร์มพี่เนี่ยอย่างสมมติตัวนี้ฮะ
ครับ
พี่ให้เกรดเลยเกรดอะไรครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นเกรดพรีเมียมเลยครับ
พรีเมียมเลยเนาะ
ครับ ที่อยู่ทุกวันนี้คือเกรดพรีเมียมครับ
ครับ
คือ
อ๋อ
ผมทำวัวเกรดเดียวนะครับ
ครับผมครับผม
ก็จะเป็นเกรดประกวดอย่างเดียวเลยครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับพูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมพาพี่น้องอยู่ที่ ฟาร์ม อเมริกันบราห์มันเลือดร้อยนำเข้านะครับต้องบอกได้เลยว่านำเข้าแต่วันนี้ผมจะพาพี่น้องเนี่ยมาทำความรู้จักกับ การเลือกซื้อแม่พันธุ์นะครับนะว่า ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยครับ จะอยากจะได้อยากจะเลี้ยงวัวอเมริกันบราห์มันเลือดร้อยเนี่ยนำเข้าเนี่ยจะต้องเลือกแบบไหนหรือว่าแบบไม่นำเข้าก็ได้นะครับมีวิธีการดูยังไงมีวิธีการเลือกยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันเลยครับผม ครับพี่น้องครับวันนี้จะพาพี่น้องมา ดูวิธีการเลือกซื้อแม่พันธุ์นะครับอเมริกันบราห์มันเลือดร้อยนะครับว่า ฟาร์มของพี่บอยเนี่ยมีวิธีการเลือกซื้อแม่พันธุ์เข้าฟาร์มเนี่ยต้องดูอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวมาพูดคุยสอบถามกับพี่บอยกันครับผมพี่บอยครับ
ครับ
การเลือกซื้อแม่พันธุ์ของพี่เนี่ยเข้าฟาร์มเนี่ยพี่จะดูอะไรเป็นจุดแรกครับพี่
อันดับแรกเลยผมดูที่พันธุกรรมนะครับ
ครับ
พันธุกรรมว่า อย่างงัวเนี่ยมันสืบได้ว่าพันธุกรรมนี้มีลูกช่วงอายุเท่าไหร่
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
แล้วเราก็มาดูในเรื่องลักษณะตัวเขา
ครับผม
โครงสร้างไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป
โครงสร้าง ครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปคือใหญ่มากก็ไม่ดีเหรอพี่
ใหญ่มากก็ไม่ดีครับ
ครับ
ในห้อง เฟรมเนี่ยให้อยู่กลางกลาง
ครับ
กลางไปใหญ่ใหญ่ไปใหญ่มาก
ครับผม
พอใหญ่ไปใหญ่มากเนี่ย การกินก็ต้องมากขึ้น
อ๋อครับ
แล้วก็ความสมบูรณ์พันธุ์ก็จะช้านะครับ ไม่ใช่ว่ามีลูกไม่ได้มีได้แต่ก็จะช้าลงไป
ครับ
อย่างตัวเนี้ย
ครับ
เต็มร่างเนี่ยก็จะประมาณ1.60 เมตรถึง1.70 เมตร
ส่วนสูง
ส่วนสูงใช่ครับ
ครับผมครับผม
แล้วก็ที่สำคัญการดูคัดเลือกแม่พันธุ์เนี่ย ให้ดูวัวตัวเมียให้เป็นตัวเมีย
ครับ
ดูยังไง
ครับผม
รูปร่างลักษณะหน้าตา
ครับ
ไปจนถึงทั้งลำตัวเนี่ย
ครับ
คืออย่าให้กระดูกใหญ่จนเกินไปสมมุติตัวขนาดเนี้ย
ครับผม
กระดูกใหญ่กว่านี้ถามว่าผิดไหมไม่ผิด
ครับ
แต่ว่ามันมีผลเหมือนกัน แล้วก็ตะโหนกที่คนกลัวกันเนี่ยว่า
อืม ครับ
วัวตะโหนกใหญ่จะมีฮอร์โมนเพศผู้สูงไหมไม่เกี่ยวครับ
ครับ
อยู่ที่ความสมบูรณ์พันธุ์ของเขามากกว่า
ตัวนี้ถือว่าตะโหนกใหญ่ไปไหมพี่
ก็ถ้าเป็นในวงการวัว
ครับ
บราห์มันเนี่ยก็ใหญ่ไปสักนิดนึงแต
ใหญ่นิดนึง
่
ครับ
มันเป็นพันธุกรรมของพ่อเขา
ครับผม
ที่เป็นเอ็กซเรย์จะเอกลักษณ์ก็คือตะโหนกใหญ่
ก็เป็นแบรนด์ของเขาเลย
ใช่ครับเป็น
ครับ
แต่ว่าอย่างเงี้ยก็
ครับ
อย่างตัวเนี้ยท้องแล้วนะครับ
ครับผม
อุ้มท้องแล้ว ก็ไม่มีผลในเรื่องระบบสืบพันธุ์
อ๋อ อายุเท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้
อายุ 20 เดือนครับ
อายุ20เดือนท้องแรก
20เดือน ท้องแรกครับ
ครับผมแล้วจุดต่อไปให้ดูอะไรครับพี่
ดูตัวแล้ว
ครับ
ดูพันธุกรรมแล้ว
ครับ
ดูความสมบูรณ์ครับ
ครับผม
ถ้าเป็นวัวสาว
ครับ
อายุขนาดนี้ต้องมีลูกแล้ว
ครับผม
คือถ้าอายุ 20 เดือนไปแล้วเนี่ย
ครับ
ควรที่จะอุ้มท้องได้แล้ว
ครับ
ถ้ายังไม่อุ้มท้อง2 ขวบกว่าเนี่ยถือว่าผิดปกติครับ
อื
ถ้า 2 ขวบไปแล้วยังไม่มีลูกเนี่ย
ม ครับ
ก็ควรที่ก่อนจะซื้อ กันเนี่ยควรที่จะเช็คก่อนเช็คระบบสืบพันธุ์
ครับ
อัลตราซาวด์ชัวร์ที่สุดครับ
ครับผม ในเรื่องของกล้ามเนื้อล่ะครับพี่
กล้ามเนื้อ ในการดูใช่ไหมครับ
ครับผม
ผมว่าไม่ค่อยมีผลอะไรครับ
อืม
หมายถึงว่า ถ้าเขาฟีดอาหารมาดี
ครับ
กล้ามเนื้อออกอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าถ้าเราจะดูว่ามันจะไปในทิศทางไหนได้เนี่ย ดูได้ ที่ตัวเขาเลยดูได้ภายนอกเลย
อื ม
วัวตัวเมีย
ครับ
อ้วนไป ถ้าท้องแล้วอย่างเงี้ยอ้วนได้เต็มที่
อืม
แต่ถ้ายังไม่ท้องอ้วนขนาดนี้
ครับ
ผิดปกติเหมือนกันครับ
ครับ กระดูกแข้งขาข้อขา
ครับ
เป็นจุดที่เราต้องดูด้วยไหมครับ
ก็ดูครับก็คือดูก็ดูทั้งตัวเลยว่า
ครับ
ขาดอะไร
ครับ
อย่างเงี้ยกระดูก โครงสร้างกีบดีขากีบไม่บิดไม่เบี้ยว
ครับ
ไม่ผิดรูปอย่างเงี้ยครับ
ครับ เนี่ยนะฮะพี่น้องดูตามนะครับนะ พี่บอยก็
สงสัยตรงไหนถามได้นะครับ
ครับผมครับผม แล้วหาง บางคนก็แบบ อาจจะไปดูว่าหางสั้นไปไหมยาวไปไหม
ไม่มีผลกับระบบสืบพันธุ์ไม่
ไม่มีผล ไม่มีผลกับระบบสืบพันธุ์
มันเป็นความสวยองค์รวมมากกว่า
อ๋อ
ครับ
คือผมไปเห็นบางฟาร์มหางสั้นมากเลยพี่
ดูให้ ครับ มีครับหางสั้นแต่ว่าไม่มีผลอะไรครับ
มีเหมือนกัน ไม่มีผลอะไร
ในสนามประกวดหางขาดยังประกวดได้เลยครับ ยังติดรางวัลเหมือนเดิม
อ๋อ อ๋อครับครับครับ
ไม่มีผลครับ
พี่น้องท่านใดที่ดูแล้ว ชอบติว่าวัวตัวนี้หางสั้นแล้วหางขาดอ่ะพี่ ไอ้ผู้หางมันที่ขาดออกไปอย่างเงี้ยมีผลไหม
ครับ กับเรื่องระบบสืบพันธุ์เหรอ
กับเรื่องความสวยงามสิครับ
ก็มีผลครับมีผลถ้าเรามองในเรื่องความสวยงาม
มีผลใช่ไหม ครับ
มีผลแน่นอน
อืม
ครับ แต่ถ้าคุยถึงเรื่องการจะมาทำแม่พันธุ์น่ะ
ครับ
ไม่มีผลอะไรครับ
ครับผม แล้วนมล่ะครับพี่ที่คนเขาดูกันจังเลย
นมเกินใช่ไหม
นมเนี่ย
นมเกินเหรอครับ
ใช่นมเกินอะไรประมาณเนี้ย
ไม่มีผลนะครับ
อย่างอเมริกันบราห์มันเลือดร้อยแท้ๆเนี่ยมีไหมนม 5นม6ก็มี
ครับ มี ก็เนี่ยวัวนอกเข้ามาเนี่ยนมเกินทุกตัวครับ
อ๋อ
เมืองนอกเขาไม่ได้ fix เรื่องนี้
ครับ
มีบ้านเราเนี่ยแหละ fix
อืม
ครับ
แล้วไปประกวดได้ไหมนม5นม6
ได้ครับแต่ว่าถ้าเป็นประกวดต้องตัดครับ
อ๋อต้องแต่งก่อน
คือออกมาเนี่ย หลายๆตัวก็เกินมาเลยครับก็ตัดครับ
ครับ ครับ
ตัดแต่งเอา
อืม อย่าง ด้านหน้านะครับจุดสังเกตเลยของบราห์มันเลือดร้อยเนี่ยส่วนหน้านี่ดูตรงไหนครับพี่ใบหูใบหน้า มีให้จุดสังเกตไหมจุดเลือกไหม
บรามันใช่ไหม
ครับผม
บรามันก็ ดูหน้านะครับหน้าทรงหน้าห
ครับ ครับ
ู
ครับ
ไม่ยาวจนเกินไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเป็นบรามันแดงแท้ๆเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ยังไงก็มีหูหน่อยๆครับ
อื
เพราะว่าวัวบรามันแดงเนี่ยถูกสร้างมาจากวัวกีด้วย
ม ครับ
ครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขา
ครับผม
ของบรามันแดง
อย่างพี่บอยเลือกตัวนี้เข้ามาเอาจุดเด่นของเขาเลยคืออะไรครับพี่
ก็ความ smooth ทั้งตัวครับ
ครับผมผมก็ว่างั้นฮะ
เป็นวัวที่มีกล้ามเนื้อทั้งตัว
ครับผม
ครับตั้งแต่คอมาไหล่
ครับ ครับ
มาถึงลำตัวมาถึงสะโพกเนี่ย สมบูรณ์ครับ
ตัวนี้ก็คือนำเข้าใช่ไหมพี่
ไม่ครับลูกเกิดที่นี่
โอ้นี่เป็นลูกที่บรีดในฟาร์มนะพี่น้องครับโอ้โห
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
พ่อเป็นใครครับพี่ตัวนี้
HK X-ray Cone ครับ 825/1
แม่ก็เป็นแม่ในฟาร์ม
แม่ SK ครับเป็นแม่วัว
อ๋อ
ในเมืองไทยเนี่ยครับ
ครับผม
ครับ
สวยมากพี่น้องครับ นี่คือ ตัวอย่างอีกคลิปหนึ่งนะครับในการเลือก ซื้อแม่พันธุ์นะครับนะถ้าเลือกได้แบบนี้ถ้าสเปคได้ที่อย่างพี่บอยบอกมา แล้วเรื่องราคาล่ะครับพี่ถ้าอย่างสเปคอย่างที่พี่บอกมาเนี่ยราคามันจะอยู่ประมาณไหนใคร นายฮ้อยหรือว่าเจ้าของฟาร์มเขาจะ บวกเราเยอะไหมอย่างสมมติมือใหม่อยากจะเลี้ยงนะครับพี่
ถ้ามือใหม่เนี่ย
ครับ
ถ้ามีทุนนะครับ
ครับ
คือก็อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นว่าผมเลี้ยงคัดวัวประกวด
ครับ
เพราะวัวประกวดทำไมถึงคัดวัวประกวด ยังไงก็ต้องสวยแน่นอนถึงเอามาประกวดถูกไหมครับ
ครับผม
คิดง่ายๆแต่ทีนี้ว่า
ครับ
พอเป็นวัวประกวดเนี่ย
ครับ
มันจะมีอะไรพิเศษกว่าเกรดแม่พันธุ์
ครับ
ความสวยงามการส่งต่อในอีกรุ่นหนึ่ง
ครับ
มันต้องมีมากกว่าเกรดแม่พันธุ์
ครับ
ครับ
ฉะนั้นราคาก็ต้อง
สูงไปตามเกรดครับ
สูงบ้าง
ครับ
นะครับนะนี่ฮะสำหรับ คนที่จะเล่น
ถ้าเล่น
อเมริกันบราห์มันเลือดร้อยเนี่ยครับก็ต้องมีทุนหน่อย
ถ้ามีทุนนะครับเล่นเกรดพวกนี้ครับ
ครับผม
แล้วไม่เสียเวลา
ครับ
รั่วออกมาเนี่ย ราคาเนี่ยไปถึง30แน่นอนครับ
อืม เอาผมถามตรงๆเลยพี่อย่าโกรธผมนะ
ครับ
วัวฟาร์มพี่เนี่ยอย่างสมมติตัวเนี้ยฮะ
ครับ
พี่ให้เกรดเลยเกรดอะไรครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นเกรดพรีเมียมเลยครับ
พรีเมียมเลยเนาะ
ครับที่อยู่ทุกวันเนี่ยคือเกรดพรีเมียมครับ
อืม ครับ
คือ
อ๋อ
ผมทำวัวเกรดเดียวนะครับ
ครับผมครับผม
ก็จะเป็นเกรดประกวดอย่างเดียวเลยครับ
ครับนี่คือวัวเกรดประกวดเลยนะพี่น้องครับ
ครับ
เนี่ยฮะ ให้พี่น้องดูจุใจเลยครับ เลือกซื้อวัวก็ต้องดูแบบนี้นะครับนะถ้าเกิดว่าคนที่พอมีทุนหน่อย
ครับ
แต่ว่าคนที่จะบีดเอาเป็น F เป็นอะไรขึ้นมาพี่แนะนำยังไงบ้างพี่นิดนึง
วัว F เหรอครับ
ครับ อย่างสมมติ
วัว F มันเป็นวัวลูกผสมนะฮะ
ครับใช่ <coughs> จะบีดให้เป็นเลือดร้อยอย่างเงี้ยครับพี่
ครับ ก็ใช้เวลา14ปี
มันจะได้ถึงเกรดพรีเมียมไหม
มันไม่ถึงครับเพราะว่าวัวลูกผสมเนี่ย
ไม่ถึง ครับ
ยังไงก็คือไทยบรามัน
ครับ
พวกนี้ยังไงก็เป็นอเมริกันบรามัน
ไม่ได้
ความแตกต่างมันมีครับ
อ๋อโอเคผมเข้าใจแล้ว
ครับ เพราะว่าพอเป็น F5 จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
สุดท้ายมันก็คือไทยบรามันครับ
ไม่ใช่อเมริกันบรามัน
ไม่ใช่อเมริกันบรามัน
แต่ก็เรียกว่าไทยบรามันร้อยได้แต่ไปเรียกอเมริกันบรามันร้อยไม่ได้
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
โอ้นี่คือความรู้เลยนะพี่น้องนะ เนี่ยครับ
พอเราเลี้ยงไปแล้วผมไม่เคยทำครับ
ถึง ครับ
วัว F เนี่ยก็ทำมาหมด
ราคาก็สู้ไม่ได้แน่นอนสู้อเมริกันบรามันเลือดร้อยไม่ได้แน่นอน ครับผมครับ
ไม่ได้
ครับผมโอเคพี่วันนี้ขอบคุณมากครับผมคร
ครับครับสวัสดีคัรับ
บขอบคุณครับ ครับเป็นไงบ้างครับการเลือกซื้อแม่พันธุ์ อเมริกันบรามันนะครับก็ ใครที่ มือใหม่นะครับอาจจะ ได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับนะส่วนใครที่มีความรู้มีประสบการณ์อยากจะแนะนำอยากจะเสนอหรือว่าอยากจะ แบ่งปันความรู้ก็สามารถ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับทางช่อง ยินดีนะครับยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพูดจาภาษาวัวเพื่อเป็นกำลังใจในการที่ทำคลิปต่อๆไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ